มาถึงเรื่องราวของจากทางด้านนะฮะ ข่าวเด่นอุบลราชธานีเราเมื่อสักครู่นี้ครับทีนี้เรามาถึงประเด็นร้อนทีนี้ครับ นะฮะ มาถึงประเด็นร้อนนี้ผมตรวจเช็คดูแล้วปรากฏว่าเป็นข่าวไปทุกฉบับเลยครับ เรื่องราวของการพบปะกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็กครับได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันนะครับเปิดใจคุยกันโดยเฉพาะพรรคเล็กที่กังเงากังงอดนี่ครับนะฮะปรากฏว่าทางท่านนายกเองก็เชิญมาร่วมด้วยมีคนที่ขาดประชุมเพียงแค่2คนเพราะว่าต้องลงพื้นที่นะครับก็คือทางด้านคุณเทวันและคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภครับนะฮะซึ่งก็ได้ลงพื้นที่ก็เลยแจ้งทางด้านบิ๊กป้อมแล้วว่าไม่สะดวกนะฮะที่จะมาร่วมงานด้วยครับนะก็มีการแจ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีนี้ครับในส่วนของทางด้านการพบปะครั้งนี้ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ เท่าที่ผมตรวจสอบดูแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีการลงข่าวไปทุกฉบับแต่ว่าฉบับที่ผมให้ความสนใจก็คือมติชน สาเหตุที่ให้ความสนใจกับมติชนเพราะว่ารายงานค่อนข้างจะรอบด้านครับค่อนข้างจะรอบด้านนะฮะก็เลยหยิบมาจากทางด้านมติชน มติชนบอกว่าบิ๊กตู่บอกพรรคร่วมมีอะไรขอให้พูดคุยกันเชื่อใจกันยันไม่มีใครทำให้3ปอแตกแยกได้นะครับ3ปอนี่ก็คือบิ๊กป้อมนะฮะและก็ประยุทธ์และก็บิ๊กป๊อกครับ บิ๊กป้อมนี่ก็พี่ใหญ่เจ้าของฉายายิงยังเซนะครับ และก็มีประยุทธ์นะครับแล้วก็บิ๊กป๊อกก็คือทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยนะฮะ โดยเมื่อวานนี้ครับเวลา 4 ทุ่มของเมื่อวานนี้ครับที่สโมสรราชพฤกษ์กรุงเทพมหานครนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางนะครับ ออกจากสโมสรราชพฤกษ์ภายหลังเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเย็นพรรคร่วมรัฐบาลเสร็จสิ้นโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกและก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลมาตั้งแถวส่งพลเอกประยุทธ์ก่อนเดินทางกลับทางด้านพลเอกประยุทธ์ได้สวมกอดนะครับนี่ น้องต้องสวมกอดพี่นะฮะหอมแก้มอีกต่างหากนะครับพลเอกประวิตรเจ้าของฉายายืนยังเซนะครับ ก่อนที่จะยกมือไหว้หัวหน้าพรรคเล็กที่มายืนส่งพร้อมบอกว่ามีอะไรขอให้บอกและพูดคุยกันเชื่อใจกันอยู่ด้วยกันมีอะไรก็บอกนายกได้เลย ก่อนจะหันมาโบกมือให้แก่สื่อมวลชนซึ่งก่อนเดินทางกลับนายกได้ลดกระจกลงแล้วกล่าวว่าไม่มีใครทำให้3ปอแตกแยกกันได้ครับ นี่คือไฮไลท์นะฮะของการรายงานข่าวของผู้สื่อข่าวเขาหยิบประเด็นนี้มาเล่นครับ จากนั้นทางด้านนายแพทย์ระวี มาศชมาดลครับหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะครับและก็นายมโนศิวาภิรมรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ซึ่งตอนนี้ทางด้านหัวหน้าพรรคเดิมนี่เขาลาออกจากการเป็นสสแล้วนะฮะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับและก็มีนายชัชวาลคงอุดมหรือว่าป.ประตูน้ำหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนถึงบรรยากาศของการพูดคุยว่าเป็นการพูดคุยกันด้วยความเป็นกันเองแบบใจถึงใจโดยพรรคเล็กได้มีโอกาสเสนอความคิดเห็นและก็นโยบายต่างๆซึ่งนายกก็ตอบกลับและก็รับเรื่องไปพิจารณาครับ เมื่อถามว่าจากการพูดคุย ในวันนี้ครับพรรคเล็กมั่นใจว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในการทำหน้าที่ต่อไปใช่หรือไม่ นายชัชวาลกล่าวว่าก็สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะครับและก็อยากจะให้รัฐบาลนี้ไปตลอดรอดฝั่งอยากให้ผ่านไปด้วยดีทางนี้ได้พูดคุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกันยืนยันไม่มีการพูดถึงโควต้าพรรคเล็กไม่มีใครมาร้องขอขณะที่นายกเองก็ได้ขอให้ช่วยกันทำให้ประเทศชาติเดินหน้าไปด้วยดีทุกคนได้พูดคุยเข้าใจกันดีสุดท้ายก็ชื่นมื่นนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่านายกได้พูดหรือไม่ว่าหลังจากการเลือกตั้งครั้งหน้า ก็ทางใครทางมัน พลเรือเอกระวีกล่าวว่าไม่มี เป็นนายกจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงครับมีแต่สื่อนะฮะที่จะพูดอย่างนั้นนะครับ นายกพูดเพียงแค่ว่าอยู่ด้วยกันต้องเชื่อใจกันต้องร่วมมือกันมีอะไรให้แก้ปัญหาเสนอมาได้โดยตรงเลยนะครับ เมื่อถามถึงเรื่องของความ เมื่อถามถึงเรื่องความไม่น้อยใจในส่วนของพรรคเล็กยังมีอยู่หรือไม่นายมนูญกล่าวว่าตอนนี้สถานการณ์ประเทศไทยมีปัญหาเยอะมากคิดว่านายกที่ดูแลประเทศไทยได้ก็คือพลเอกประยุทธ์ซึ่งจำเป็นย้ำว่าสถานการณ์ปัจจุบันควรที่ คนที่เหมาะสมที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์พร้อมกันนี้ไม่มีการพูดถึงการไปทานข้าวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพยพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับและก็วันนี้กลุ่มพรรคเล็กที่ถูกเชิญไป ร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสก็ได้มาทุกคนและก็ได้เสนอความเห็นทุกคนนะครับ โดยทางด้านนายมนูญกล่าวว่า วันนี้เศรษฐกิจวันนี้นายกได้เปิดโอกาสเคลียร์จะทุกอย่างจบ ไปด้วยดี ยืนยันไม่มีการพูดถึงเรื่องของการยุบสภาไม่ได้พูดถึงเรื่องของเรื่องเสียงในสภาเพราะนายกมั่นใจว่ารัฐบาลไปได้ขณะที่พลเอกประวิตรขอให้ทุกคนช่วยกันทำงานต่อไปเพราะว่าเวลารัฐบาลเหลือไม่เยอะปีหน้าเลือกตั้งใหม่อยากให้ทุกคนช่วยทำงานต่อไปครับ เมื่อถามว่าวันนี้มีสัญญาใจ จะไม่เทนายกกลางคันหรือไม่แม่คำถามของทางด้านสื่อแต่ละสื่อนี่คือ มีแต่คำถามเชิงลบหมดเลยนะครับเรียกว่าสร้างความร้าวฉานเป็นงานของเราจริงๆครับ นายมนูญก็กล่าวว่าไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้แต่วันนี้เป็นบรรยากาศของการพูดคุยที่ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนแบบใจถึงใจและก็ยืนยันว่าเรื่องของการต่อรองตำแหน่งไม่มีถ้าพรรคเล็กจะต่อรองก็คงจะต่อรองตั้งแต่แรก ก็ได้ตำแหน่งแต่จนถึงวันนี้แล้วไม่เคยต่อรองครับ เมื่อถามถึงกระแสข่าว30 เสียงจะย้ายไปอยู่กับฝ่ายค้านนายมนูญกล่าวว่าในทางการเมืองไม่สามารถการันตีได้ 100% ต้องดูที่การทำงานร่วมกันและก็ดูที่สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแต่คิดว่าเสถียรภาพรัฐบาลหลังจากวันนี้มั่นคงขึ้นเยอะใครจะมาเลื่อยคิดผิด ผู้สื่อข่าวถามว่าในวงสนทนานายกได้พูดถึงสถานการณ์เก้าอี้ตอนนี้หรือไม่นายชัชวาลตอบว่าท่านก็คงไม่อยากอยู่ท่านเหนื่อยจะตายชักอยู่แล้วนะครับไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้จะปีนกินข้าวกับใครก็ไม่ได้ซึ่งนายกยืนยันท่านไม่ได้หวงตำแหน่งครับ เมื่อถามว่าพรรคเล็กยังมองว่าถูกลอยแพหรือไม่หรือไม่เห็นราคาหรือไม่นะครับนายแพทย์ระวีกล่าวว่าเราไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้แต่เป้าหมายได้พูดคุยถึงทิศทางต่างๆถือว่าพรรคเล็กบรรลุเป้าหมายแล้วส่วนต่อจากนี้ไปนะครับใครจะเป็นผู้ประสานพรรคเล็กแทนร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่นั้นไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้กันแต่ปกติพลเอกประวิตรดูแลประสานงานอยู่แล้วแล้วแต่ว่าพลเอกประวิตรจะให้ใครประสานแต่เราก็มีช่องทางอะไรก็พบปะนายกได้อยู่แล้วและก็หลังจากนี้มีการดำริกันว่าจากการรับประทานอาหารร่วมกันคงจะต้องบ่อยขึ้นนะครับ อีก2เดือน3เดือนอาจจะมีการพูดคุยเสนอกับนายกกันได้อีกไม่จำเป็นต้องกินข้าวครับ ทางนี้รายงานข่าวแจ้งว่าอย่างไรก็ตามในการสนทนาส่วนใหญ่พรรคเล็กก็ให้กำลังใจนายกในการทำงานโดยนายปรีดาบุญเพลิงสสบัญชีรายชื่อพรรคครูไทยเพื่อประชาชนได้ขอนายกว่าอย่าพึ่งยุบสภาทั้งนี้นายกได้กล่าวในวงรับประทานอาหารว่าที่ผ่านมาทำงานหนักมากไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวกับครอบครัว แต่ละวันนอน ตี 2 ตี 3เพราะอะไรก็มาลงที่นายกหมดครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ทางด้านมติชนนะครับได้มีการนำเสนอครับ แต่ว่า ไม่มีคำถามว่าทางด้านพรรคเล็กนะครับได้มีการนำเสนอปัญหาอะไรบ้างและท่านนายกตอบกลับว่าอย่างไรนะครับและก็สิ่งที่พรรคเล็กสะท้อนไปนั้นนะครับเป็นเรื่องราวของอะไรนะครับ ไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ครับ แต่มุ่งเน้นไปเป็นคำถาม เชิง เขาเรียกว่าเชิงลบหมดเลยนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของสื่อนะฮะ เป็นธรรมชาติของสื่อ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้คือจากทางด้านมติชนครับทีนี้เราไปที่ทางด้าน Manager ออนไลน์ว่าจะมีการรายงานเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าแต่ละฉบับนี้ก็จะมีการเก็บมุมมองของการรายงานข่าวนี้ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาเปรียบเทียบดูทีนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนไปดูในส่วนของทางด้าน Manager ออนไลน์ทีนี้ครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของเมเนเจอร์ออนไลน์ได้มีการรายงานสำหรับบรรยากาศเลี้ยงพรรคร่วมที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำที่สโมสรราชพฤกษ์โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและก็ในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยเข้าร่วมโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะรักษาการผู้อำนวยการพรรคประสานทำหน้าที่ประสานพรรคเล็กในการร่วมวงดินเนอร์ครั้งนี้โดยแกนนำเริ่มทยอยเข้ามาตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานี่คือความต่างนะครับ ในบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งต่างไปจากมติชนครับ ทางนี้วงดินเนอร์ดังกล่าวได้มีการจัดโต๊ะอาหารรูปแบบสี่เหลี่ยมขนาดยาวทำผังที่นั่งของแต่ละพรรคไว้ชัดเจนโดยนายกนั่งตรงกลางและก็มีพรรคเศรษฐกิจใหม่นายชัชวาลนั่งประกบซ้ายขวาขณะที่พลเอกประวิตรได้นั่งตรงข้ามกับนายกมีพรรคชาติพัฒนาพรรคพลังธรรมใหม่นั่งประกบขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพรรคเพื่อ ขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพรรคชาติไทยพรรคไทยรักไทยพรรคไทยรักธรรมประกบซ้ายขวาสำหรับพรรคเล็กร่วมรัฐบาลที่มาร่วมดินเนอร์ในครั้งนี้ครับก็ประกอบไปด้วยพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคไทยรักธรรมพรรค เพื่อชาติไทยพรรคพลังธรรมใหม่พรรคชาติพัฒนาพรรคพลังชาติไทยพรรคครูไทยเพื่อประชาชนพรรคพลังท้องถิ่นไทยพรรคประชาภิวัฒน์พรรครวมพลังประชาชาติไทย พรรค รักผืนป่าพรรคเศรษฐกิจใหม่พรรคพลเมืองไทยรวมทั้งสิ้นรวมแล้วนะครับ16พรรคด้วยกันครับ สำหรับแกนนำของพรรคที่เข้าร่วมก็ประกอบไปด้วยนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ติดภารกิจจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ส่งนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคและก็นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคมาแทนครับ และก็มีนายวราวุฒิศิลปะอาชาประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนาและก็นายประภัสร์โพธสุทนเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนายหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรักษาการเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ส่วนพรรคเล็กก็ประกอบไปด้วยนางบุญญพรนาตธนพัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังชาติไทยนายชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยนายดำรงพิเดชหัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทย ในขณะที่นายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ติดภารกิจต่างจังหวัดได้แจ้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะฮะเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกับนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาติดภารกิจต่างจังหวัดส่งนายเทวัญลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนามาแทนครับ ด้านนายชัชวาลเปิดเผยบอกว่า จะสะท้อนปัญหาของประชาชนเพื่อให้นายกลงไปช่วยเหลือผ่านการจัดสรรงบประมาณให้กับท้องถิ่นอบต.และอบจ.เนื่องจากมองว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้รวดเร็วมากกว่ารองบกลางเช่นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในปัญหาปากท้องเศรษฐกิจราคาสินค้าราคาน้ำมันแพงเสนอข้อช่วยเหลือลดค่าครองชีพค่าก๊าซหุงต้มสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันทางนี้เมนูดินเนอร์ก็ประกอบไปด้วย กระเพาะปลาสดปลาหิมะเกี๊ยวกุ้งติ่มซำตบท้ายด้วยของหวานก็คือบัวลอยน้ำขิง นี่คือการรายงานของทางด้าน Manager ออนไลน์ก็ค่อนข้างจะได้บรรยากาศว่าจัดที่ไหนนะครับจัดโต๊ะเป็นอย่างไรและก็ใครที่มาร่วมงานด้วยมีใครบ้างครับและก็มีคน หลักๆที่ขาดไปที่สำคัญก็เพียงแค่2คนก็คือทางด้านคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และก็คุณ สุวัฒน์ลิปตพัลลภนะครับ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ขาดหายไปครับและก็พูดถึงการวางตำแหน่งของที่นั่งด้วยว่าแต่ละคนนั้นครับ หลักๆก็คือคนที่นั่งประกบซ้ายขวาพลเอกประยุทธ์เป็นใครพลเอกประวิตรเป็นใครนะฮะและก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นใครสังเกตว่าเขาจัดโดยเน้นก็คือให้พรรคเล็กนะฮะมาร่วมนั่งด้วยนะครับประกบซ้ายขวาและก็เปิดโอกาสให้แก่พรรคเล็กได้นำเสนอปัญหาต่างๆที่อยากจะให้ภาครัฐนะฮะดำเนินการช่วยเหลือมีเรื่องอะไรบ้างครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็รวมทั้งอาหารด้วยนะฮะมีการแจ้งว่าอาหารที่วางบนโต๊ะนี่คือ มีอาหารอะไรบ้างครับ งานเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะครับแล้วก็ไปจบอยู่ที่ประมาณ 4 ทุ่มครับบอกว่าบรรยากาศก็ชื่นมื่นนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเผื่อเราดูคำถามที่มติชนนำเสนอนะครับคำถามค่อนข้างจะเป็นคำถามที่ทิ่มแทงนะฮะ <laughs> เป็นคำถามที่ทิ่มแทงพอสมควรครับ ส่วน Manager ออนไลน์ก็รายงานให้เห็นบรรยากาศโดยรวมนี่คือบรรยากาศพยายามที่จะทำให้เห็นว่าตอนนี้คือรัฐบาลเองก็พยายามที่จะประคับประคองสถานการณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งฝ่ายค้านนะฮะและก็ฝ่ายแค้นนะครับก็ทิ่มแทงนะครับจำเป็นจะต้องนำเอาพรรคเล็กนี้มาพูดคุยให้เกียรติและก็รับฟังปัญหาด้วย นี่ก็เป็นการแก้ปัญหา อย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้รัฐบาลนี้ อย่างน้อยๆคือสภาไม่ล่มนะฮะประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาแล้วจนเกษียณอายุราชการแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเรานะครับ ทีนี้ ปัจจุบันนี้มันมีปัญหาก็คือว่าลูกหลานก็เรียนจบครับ เขาก็ไปทำงานอยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็เหลือเพียงแค่พ่อแม่ที่อายุมากแล้วครับก็อยากจะอยู่บ้านที่เรียกว่า อยู่ใจกลางเมืองไปมาสะดวกนะครับ อาคารก็มั่นคงแข็งแรงดูแลรักษาง่าย ราคาก็เข้าถึงได้ง่ายครับ แนะนำไปนี่เลยครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ 2 ครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก 1 ห้องรับประทานอาหารนะครับ ด้านหลังมีห้องซักล้าง ด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกัน เป็นบ้านคุณภาพนะฮะอย่างแท้จริงครับ อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับ วงกบประตูใช้ไม้แขวนครับ และก็ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่น สปอร์ตคลับ และก็สวนสุขภาพนะครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี 8 รายการครับ มุ้งลวดเหล็กดัด พัดลมดูดอากาศนะครับ ชุดซิงค์ครัว ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ถังเก็บน้ำแกรนิต และก็เครื่องทำน้ำอุ่น ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพ ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะเข้าไปดูความคืบหน้าความก้าวหน้าของโครงการนะครับ อยากไปเห็นหน้าตาตัวจริงว่าเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่นี่เขาจะไปดูกันคือ วันศุกร์และก็เสาร์อาทิตย์นี่จะไปดูเยอะครับ ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 0453144 045314469 นะครับ บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้าตรงข้ามกับวัดน้ำพร้าทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ หลังจากที่มีบ้านแล้วก็อยากจะมีรถทีนี้ครับ ก็ไปที่อิซูซุตังปากภาคอีสาน วารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ ซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงนะครับ แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับ ส่วนเครื่องยนต์ 1.9 นั้นให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีด ทีนี้เกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้นี่ก็ราคาก็ต่างกันนะครับ ถ้าเผื่อต้องการความสะดวกสบายก็ต้องเกียร์ ออโต้นะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อต้องการอารมณ์ความรู้สึก ของคนขับรถนะฮะ ก็ต้องเป็นเกียร์ manual นะครับ แล้วก็เกียร์ manual นี่จะเวลาขับขึ้นเขาลงเขานะครับ เวลาทางลุยนี้จะทำได้ดีครับนะฮะทำได้ดี ในขณะเดียวกันทีนี้ครับเขาก็มีรถให้เลือกเยอะตั้งแต่กระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตู กระบะ4ประตูยกสูงที่เรียกว่ารุ่น Highlander และก็รถออฟโรดก็คือ V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ MPV ก็คือ Mu X ครับ ซึ่งมีความสวยงามมากออกแบบอย่างสวยงามทั้งภายนอก และก็ภายนอกนี่ดูเหมือนรถ SUV ครับ ส่วนภายในนี่ฮารุฮารานะครับประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับ สวยจริงๆ และก็เมื่อเดือนตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานี้ ทางด้าน Isuzu ตรีเพชรเขาได้มีการปรับอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็น minor change ครับ นั่นคือปรับภายนอกภายในแต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับ กระจังหน้าก็ปรับให้ดูดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนภายนอกก็เพิ่มสีครับ มีสีเทาให้เลือกด้วยล้อแม็กลายใหม่ครับ ภายในก็ปรับให้ดูสวยงามขึ้นทันสมัยขึ้น ท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริก ทีนี้ผู้ที่มีรถไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองรถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันเบนซินดีเซล อยากจะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับ เป็นสาร full synthetic นะครับ สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่อง เพียงแค่ 10 นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้น เครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำ เพิ่มแรงม้า อัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไร สัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับ เลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้ง 3 สาขานะครับ หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมือง อุบลสวิตถนนคลังอาวุธ CVN ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือ ฝั่งวารินก็เรืองทวี 5 แยกวาริน ร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็ทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ